Come on now. Come on, people. Come on, people. Come on, people.
โอเคครับ สวัสดีครับผมอยู่กับผม DomunZ ในรายการ DomunZ Gamer TV นะครับผม วันนี้อยู่กับเกม GranAge Part ที่ 4 นะครับผม ก็กำลังมันนะกลับมาเล่นใหม่ก็มันกว่าเดิมนะ ตอนแรกก็เบื่อๆกลับมาเล่นพอเล่นเล่นจริงนะโอ้มันมาก โอเค จากที่เราค้างเอาไว้ก็คือ ของอ่ะอ๋อ ability โอเค ของก็คือเราไป20แล้ว21แล้วได้คลาสใหม่ ได้คลาสใหม่แล้วนะ ได้เปลี่ยนคลาสนะ คลาสไอ้เหี้ยพูดหมดแล้ว แล้วถ้าการใช้เทมอะไรดีกว่าปลดผลึก เรียบร้อย เราจะได้เทมเป็นอย่างนี้เองนะฮะ เราก็กดใช้ไปเลย ช่วงแรกๆจะใช้เวลานานหน่อยเนื่องจากต้องนู่นนี่นั่นเยอะ นี่เลยแล้วกัน เรียบร้อยอะ โอเค เปลี่ยนโอเค 5 HP 50พลังโจมตี อันนี้ก่อนดีกว่า เพราะว่าเหลือเวลาน้อย อันนี้ก่อนดีกว่า ของก็ต้องเดี๋ยวได้ขายของกันแล้วล่ะครับ ของแม่งเยอะ อันนี้ EP กูเก็บมาได้นะ อ๋อ กูเปลี่ยนดาบ กูใช้ไม่ได้แล้ว ดาบพวกนี้เราใช้ไม่ได้นะ เนื่องจากเราเปลี่ยนใหม่แล้ว ถือว่าเชี่ยมากเลยนะเนี่ย เปลี่ยนมาหมดเลยอะ ช่องเก็บของเต็มอีก จังไรมาก ของกูหายหมด มันได้เวลาได้ต้องยกแบ็คขายของหมดแล้วล่ะครับ โอ้โห นี่มีอยู่ กูเลือก HP ขายปั๊บแล้วก็ฟื้นฟูซ่อมแซมไอเทม เดี๋ยว โอเค แล้วก็ไปที่แยกชิ้นส่วนขายของมาครับ ได้เวลาขายของยกแบ็คแล้วครับ ขายมึงก่อนเลยครับ อันนี้ขายมาได้เป็นวัน อันนี้ขายมึงต่อ มึงด้วย ขายด้วยนะครับ ขายอีก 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 ก็ ไม่ขายเก็บไว้ ของแร ของแร จะ ของแร เอาไปขาย เอาไปขายประมูลได้นะ Blade Dancer ขาย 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 โอเค เก็บไว้แต่ของพวกนี้ มันขายไม่ได้อยู่แล้ว ผมเน้นความเร็วดีกว่า เอาใช้อันนี้ดีกว่า อันนี้จะเป็นระบบ อันนี้คือระบบคุณสมบัติพิเศษก็คือเป็นแบบ เอ็กต้าการอัพ skill อะไรเงี้ยนะครับผม อย่างเช่นอย่างเงี้ย เดี๋ยวให้ดู ขอไปครับ ยกตัวอย่างให้ skill แรกอันนี้ ฟลิสคูเลส อ่านไม่ออก เอาเรา ฟาคูซี่ ฟาควินซี่ ฟาคูซี่ เลเซอร์เนี่ย ก็คืออันนี้ ทำให้โจมตีแรงขึ้นอะไรอย่างงี้ ก็เป็นการอัปเกรดแบบ เอ็กซ์ต้า อะไรอย่างงี้นะผม ซึ่งผมก็จะอัปเกรดนี้ไป
새로운 스킬을 습득하였습니다.
ส่วนนี้ก็เป็นแชน ก็คืออันนี้ การพุ่งมาใส่ Critical Magnetic Storm เอาอะไรดีอะ skill ใหม่ ยังไม่ได้เรียน skill ใหม่ อันนี้จะเป็น skill ใหม่นะผม นี่ Flip Enemy
새로운 스킬 을 습득하였습니다.
อ๋อ Shooting Star อันนี้เป็นคลาสสองครั้งผมเอาไงดีวะเนี่ย เทจนสองสร้างรอยแยกแห่งมิติขึ้นมาทำลายศัตรูทั้งหมด Shooting Star เสก Shooting Star สร้างความเสียหายอย่างต่อเนื่องให้กับ monster อยู่รอบๆ เอาลองผมลองนี่ดีกว่า
새로운 스킬을 습득하 였습니 다.
หน้ามันหน้ามัน อันนี้ Rose Bullet คือปล่อยปุ้งหายหมดอะ สร้างพลังลึกลับด้วยความมืด สร้างความเสียหายแก่ศัตรู Dark Blow นี่ดีกว่า เราลอง ผมจะลองสิ่งแปลกใหม่ดู
새로운 스킬 을 습득하였습니다.
เผื่อมันจะรุ่ง แต่ก็เดี๋ยวเราต้องเอา skill นี้ออกก่อน skill ไหนไม่จำเป็นผมไม่ใช้ เราก็ต้องมาอัพ skill กันนะครับผม ก็อัพ skill คือช่วงแรกเนี่ย ช่วงเนี้ยต้องใช้เวลาในการทำนู่นนี่นั่นเยอะ เราเอาอะไรเพิ่มดีอะ ผมเอานี่ดีกว่า ไอความเร็วในการปล่อยเพิ่มขึ้น มันเอานี่พุ่งมาใส่เนี่ย
새로운 스킬을 습득하였습니다.
โอเค จากนั้นก็อัพ skill กันเลย ที่ผมจะอัพไปแรกนะครับ ก็คืออันนี้ อัพ เวล max ไปเลย อันนี้ก็อัพเหมือนกัน แค่นี้ก่อน เราจะได้แบ่งเป็นอันอื่นได้ไง fly ที่ยังไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ เอา แม็กไปเลยก็ได้ ไม่ถือ แล้วก็เอา critical สักอันแล้วกันให้มันมองหลุดไปซะ เอาไอ้ เอา โอเค skill เสร็จก็ไปดูข้อมูลนิดหน่อย โอเค โอเค อ๋อ จริงด้วย อันนี้ ไม่ได้ งั้นเราต้องใช้นี่แหละ อีกสักอัน นี่ดีกว่า โอเค อันนี้เราได้ combo พอสมควรแล้ว โอ้ ไปเลยดีกว่า ยั่วโมโห กดอะไรแห่งความแข็งแกร่ง เอานี่ดีกว่า ไม่ใช่ เมาส์ cursor มันต่ำ โอเคครับ จากนี้ไปนะ พอเราไอเลื่อนขั้นเป็นขั้นนี้นะผม ความง่ายนั้นจะหายไปเลยครับ มันจะไม่ง่ายเหมือนแต่ก่อนแล้วนะผม มันจะไม่จะโคตรยากอะ จริง คือไอเทมชุบชีวิต มีอยู่ โอเค จากนี้ไปมันจะไม่ง่ายเหมือนแต่ก่อนแล้วฮะ อันนี้คือ โอ้ตีก็เบาแล้ว คือแบบยังไงอะ ไม่ใช่เบา คือ monster อึดขึ้นอะ ไอ้เชี่ยมันก็ระเบิดเลยสัตว์ไอ้เกือบ นี่ครับ การโจมตีแบบใหม่ ผมชอบอะ เสียง bullet อะไรเงี้ย เสียงโจมตีแบบ bullet bullet storm เอา skill ใหม่กันดีกว่าครับ โอ้ อันนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้เลย ผมยังมีข้อสงสัยกับไอ้นี่อยู่ ว้าว แค่นี้ แค่นี้ เดี๋ยวได้รีใหม่ชัวร์ เนี่ยก็เจ๋งหน่อย แต่มันก็ใช้ยากอยู่ เริ่ม โอ้โห โอ้โห ของแร ปิว เปลี่ยนของก่อน ไปใช้นี้ที่เผื่อจะลุ่ง โอเค อาจจะเงียบๆนะผมไม่รู้จะพูดอะไรดี โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยอะไรเนี่ย เอ้า งงอะไรของมันวะ มันจะเซอร์อะไรเนี่ย ยิงอยู่นั่นแหละก็รำคาญเลยใช่ไหม เอ้าตายอีก หรือเราโหดไปหรือมันเปาะเกินเนี่ย โหดจริงว่ะแม่งดูดมันจะดูดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ฆ่าโหดโหดถูกใจละไม่รีละ จะรีก็ต่อเมื่อเริ่มไม่ไหวจริง เย็ด มาละ ผมเชื่อว่าคุณดูผมอาจจะดูไม่ค่อยมาฮะคุณต้องไปเล่นเองฮะถ้าคุณจะรู้ความจริง จงหายไปหมดซะ แค่2ตัวเนี่ยนะไอ้ หน้ากากของแอสซัสซินมา ปล่อยหินเฮ้ยเกือบ ความจริงเราไม่จำเป็นต้องตีบล็อกอันนี้ก็ได้นะตีไปนิดหน่อยแล้วก็กระโดดได้ละ นี่เห็นไหมท่านกระโดดให้ด้วยเห็นป่ะ เขาเรียกว่าได้ double คูณ2คุณกดใช้ทำไมเปลืองมานา จะบอเรา ง่ายไหมล่ะครับ แรกๆก็ง่ายแหละหลังๆอ่ะโอ้อย่างที่ผมไปเล่นมา Assassin Level 42ไอ้เหี้ยตายทีคือจบเลยไม่มีไอเทมชุบชีวิต ใช้ได้ผลยากกับบอสนะเนี่ยไอ้ skill นี้ ตายซะ โอ้ อีกแล้ว ปล่อยเฟลตลอดเลย เดอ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  อืม
편지가 도착했습니다.
เนี่ยมันจะไปอัพเนี่ย อ๋ออันนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเปิดกล่องปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตึ้ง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 โอเคเปิดรับภารกิจไม่ต้องละ ทำภารกิจเล็กๆพวกนี้ดีกว่า ชาวบ้านที่หายตัวไปนี่มัน กล่องจดหมายหรือเปล่าวะ เลนเพิ่มพิเศษอ๋อต้องเวลอัพก่อน อันนี้มันอยู่ศัตรูมันเยอะดี นี่ไงที่ชอบเนี่ยแหละ จงมาลงให้หมด โอ้โหหายหมด หายไปซะ เกิน limit 3ตัว บอกแล้วนะมันเหมือนตัวกี้ฆ่าเราฆ่าเล่นๆ ก็เรียกว่าได้ระบาย skill นะฮะ เอ้า ไม่ได้จะไป World Map โอ้ แล้วก็ทำนักเตะในความมืด เปิดสวิตช์โอ้โห นี่เกลียดมาก เอามาเปิดไอ้ Lucky Seven ก่อน จะได้ภารกิจ ได้กล่องเลย ได้อาวุธตีบวกขั้นแรก โอ้ เดี๋ยวเวลาลุยต่อแล้ว เดี๋ยวเอาละพอดีกว่าผมไม่อยากอัดคลิปนานเท่าไหร่ แต่เห็นบอกกี่ครั้งแม่งก็อัดนานทุกทีไม่รู้ทำไมจะให้สั้นๆนะไม่เคยสั้นนะที ยาวตลอด สวิตช์นี่อย่างเยอะสวิตช์นี่โคตรน่ารำคาญอะ สวิตช์มันจะเยอะไปไหนวะเนี่ย โอ้โดดก็ไม่ขึ้น ไอ้เหี้ยจะตายแล้วจะตายแล้วไอ้เหี้ย โอ้จะตายกันพอดีอย่างงี้ ลุยแม่งเลยกลัวอะไร เป็นเรื่องที่ตายแน่นอนนะผมรับประกันเลย ตายตายตายขอตายวันนี้แล้วกัน เออหลับ คืนชีพ ไม่ได้ตายนะมือ monster ตายแล้วนะมือกับดัก กับดักเกมนี้ damage ทุกเวลเลยเวลขนาดเวลสูงสูง damage ยังสูงอ่ะ กว่าจะเปิดได้ ยังโดนพี่อยู่เลยเนี่ยไปแล้วไปเลยเดี๋ยวกูตายอีกทีกูสิกูไม่อยากเสียของ ไปแล้วโอ้ทัน อัพแล้วเลเวล มาตรงนี้แล้วก็มาอัพ skill กันดีกว่าวู้ ช็อตนี่คืออะไรวะ Dark Blow Domination Flip Enemy Shot Shooting Star Demon เอา Dark Blow ดีกว่า Dark Blow มันโหดดี
새로운 스킬을 습득하였습니다.
โอ้ดู item กันดีกว่าปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยโอเค ขอบคุณที่ท่านรับชมนะผมเจอกันใหม่ part หน้านะครับผมสวัสดีครับ